อาหารที่แนะนำนะคะวันนี้นะคะก็คือ ผัดดอกแคค่ะ ใส่ไข่นะคะ แล้วก็มีหมูสับเล็กน้อยค่ะ ตัวดอกแคเนี่ยเราก็เอาก้านขมๆด้านในเกสรของเขาออกก่อนนะคะ แต่เราไม่ต้องเด็ดขั้วออกทั้งหมดค่ะนำมาผัดนะคะ อย่าเค็มมากนะคะ ก็ไว้ทานคู่กับน้ำพริกกะปิค่ะ ใครเบื่อเบื่อนะคะ ยังหาเมนูรับประทานอาหาร ซ้ำๆซากๆอยู่นะคะ เบื่อไม่รู้จะทานอะไรลองเมนูนี้ดูเลยค่ะ ดอกแคผัดไข่นะคะ จะใส่หมูหรือไม่ใส่หมูหรือใส่ไก่ยังไงก็ได้ค่ะ เปลี่ยนจากหมูจากไก่นะคะ เป็นผงเห็ดหอมก็ได้นะคะ ท่านที่ทานมังสวิรัติหรือว่าทานเจค่ะ แล้วก็เปลี่ยนจากไข่นะคะ ไม่ต้องใส่ไข่ก็จะเป็นเจแล้วนะคะ ลองค่ะเมนูแนะนำเลยค่ะ ดอกแคผัดค่ะ ผักกวางตุ้งเป็นผักที่มีกากใยสูงนะคะ รับประทานก็จะเพิ่มกากใยให้กับ น้องอุจจี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ มันทำให้อิ่มทนด้วยค่ะพี่ๆ หมายถึงว่ามันไม่ได้ทนเท่ากับพวกไข่หรือว่าพวกโปรตีน แต่ว่าจะช่วย พยุงให้การรับประทานอาหารจำนวนมากในหนึ่งมื้อเนี่ยค่ะ ลดลงได้เนื่องจากรับประทานผักรองพื้นไปก่อนนะคะ น้ำพริกกะปิค่ะ แล้วก็มีกุ้งแห้งทอดด้วยนะคะ แล้วก็ตามด้วยไข่เค็มไข่แดงเค็มค่ะ ใส่เฉพาะตัวไข่แดงนะคะ หั่นค่ะสี่เหลี่ยมนะคะ หั่นเป็นสี่ส่วนค่ะ แล้วก็นำมาโรยในน้ำพริกกะปิ นะคะ แล้วก็ปลาทูทอดค่ะ น่าทานมากๆเลยนะคะ ทานคู่กับ ผักกาดจ้อนหรือว่าผักกวางตุ้งนะคะ ทานได้หมดเลยค่ะ แล้วก็ ผัดดอกแคด้วยค่ะ แกงจืดลูกรอกค่ะ ตัวของเขาจะเป็นไข่นะคะ แต่เนื้อจะค่อนข้างแน่นเลยค่ะ กัดทีดึงดังดึงดังเลยนะคะ แล้วก็ไส้นี้จะเป็นไส้หมูค่ะ ก็เพื่อนๆพี่ๆที่เป็นมังสวิรัติทานมังสวิรัติหลายๆท่านก็จะทานเมนูนี้ไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่ามีไส้เป็นไส้หมูนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวนี้ค่ะมันมีเป็น ไส้คอลลาเจนค่ะเพื่อนๆพี่ๆ ใช้ไส้คอลลาเจนทำแทนไส้หมูได้ค่ะ เราก็จะได้เมนูอีกเมนูหนึ่งเป็น มังสวิรัตินะคะ แกงจืดลูกรอก ถ้าใช้ไส้คอลลาเจนก็จะบอกว่ามังสวิรัติเลยค่ะ อร่อยมากนะคะ มีเพื่อนๆพี่ๆหลายคนค่ะที่ไม่ค่อยได้ทานแกงจืดลูกรอกนะคะ เพราะว่าเคยทานตอนเด็กเดี๋ยวนี้หาทานยากนะคะ อันนี้คือกาแฟของบาสค่ะ เป็นกาแฟนะคะ Instant Coffee ค่ะ กาแฟดำนะคะ ชงกับน้ำร้อนค่ะ แล้วก็น้ำตาลหญ้าหวานนะคะ แล้วก็เห็นสีมันจะออกไม่เหมือนกาแฟเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าบาสอะค่ะ ใส่ผงตะบองเพชรลงไปด้วย1ช้อนชาค่ะ กาแฟหญ้าหวาน ผงตะบองเพชรค่ะ บางท่านอาจจะเรียกว่าผงกระบองเพชรก็ได้ค่ะ ช่วยเกี่ยวกับเรื่องการลดความอยากอาหารนะคะ แล้วก็ทำให้น้ำหนักตัวเราเนี่ยลดลงได้ค่ะ กาแฟผงตะบองเพชรนะคะ ช่วงนี้นะคะอากาศเย็นลงเรื่อยๆค่ะ ผลไม้ที่ทางเหนือก็มีรสชาติดีนะคะ ก็อีกสักครึ่งเดือนหรือว่า2สัปดาห์ก็อาจจะมีสตรอเบอรี่มาให้เพื่อนๆได้ชิมกันแล้วล่ะค่ะ อ้าว ข้างหน้าอะไรล่ะ น้ำส้มคั้นค่ะ น้ำส้มคั้นเนี่ยของตอนนี้นะคะทางอุตรดิตถ์เนี่ยก็จะเป็นส้มระแวกใกล้ๆนะคะ เช่นส้มฝางเชียงใหม่ค่ะ หรือว่าบางที่อาจจะเป็นส้มแม่สินนะคะ หรือว่าทางแพร่นะคะ ก็จะมีสวนส้มเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้คือส้มสดดังนั้นไม่ต้องใส่เกลือ ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะ ถ้าท่านที่สามารถทานได้เพียวๆหรือทานได้แบบเปล่าๆได้เลยนะคะ ก็เมนูแนะนำค่ะ กาแฟส้มค่ะ เพื่อนๆคะถ้าไม่ทานน้ำผลไม้ก็กาแฟนะคะ แล้วก็ใส่น้ำส้มลงไปเป็นกาแฟส้มค่ะ รสชาติจะชื่นใจค่ะ กลิ่นส้มหอมขึ้นจมูกเลยนะคะและนี่ก็คือเมนูไอเดียมื้อเช้าของบาสนะคะ แล้วเพื่อนๆพี่ๆล่ะคะ มื้อเช้าทานอาหารเช้ากันไหม เป็นแหล่งพลังงานตอนเช้าเลยค่ะ ชวนมาทานอาหารเช้าแล้วก็หาเมนูแปลกใหม่มาแลกเปลี่ยนความคิดกับบาสกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย